สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าเสริมพัฒนาการสำหรับลูกรักของเรานะคะ มาใหม่นะคะ เป็นรถหัดเดินนะคะ รถหัดเดินพี่สิงโตหรือน้องสิงโตของเรานั่นเองนะคะ พลาสติกดีมากนะคะ คุณแม่ดูเลยนะคะ พลาสติกดีมากนะคะ มีลูกปัดตรงนี้เนาะไว้ให้น้องเล่นนะคะ เรียนรู้เรื่องของสีได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลูกบอลนะคะ หมุนไปหมุนมาได้ด้วยนะ หมุนไปหมุนมาได้ด้วยนะคะ มีเสียงมีไฟ ตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ ช่วยนะคะ ตัวนี้ช่วยให้น้องเนี่ยมีความสนใจนะคะ ที่อยากเดินอยากนั่งอะไรอย่างนี้นะคะ สนุกสนานนะคะ แล้วก็มีตัวออร์แกนในตัวด้วยนะ มีเสียงดนตรีด้วยนะคะ เห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะคะ สร้างความสนใจนะคะ ช่วยฝึกในการเดินได้ ล้อนะคะ ล้อ ล้อ ล้อนะคะ ปรับหนืดได้ด้วยนะ ปรับหนืดได้ด้วยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง น่ารักมากๆเลยนะคะ พลาสติกดีมากนะคะ ปลอดภัยต่อลูกรักของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รุ่นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ สนใจสอบถามมาได้เลยนะคะ